วันนี้มายามลอบอีกเช่นเคยครับ จะหมานหรือเปล่า เมื่อคืนฝนไม่ตกนะครับผม แต่ได้ยินเสียงปลาดิ้นจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กอยู่นะครับ จะถูกหรือเปล่า ดูสิ แต่ได้ยินปลาดิ้นอยู่เด้ โอ้ย ถืกอยู่ ถืกอยู่ ถืกอยู่ครับ ถืกอยู่ ปลาหยัง ถืก อี อันเนี้ย นี่ ถืกอยู่ หลายตัวอยู่ครับ หลายตัวอยู่นะ ทั้งปูทั้งอะไร จัดไปเรา ปลามันก็จะเริ่มลงแล้วนะครับ เราก็จะทำการถอด แต่ทั้งปูทั้งปลา ปลาตัวยังไม่ใหญ่ ต้องรอดูว่าไอ้เวลานี้นะ เวลาฝนตก ปลาตัวใหญ่มันก็เริ่มจะหันหน้าเข้าบ่อเข้าอะไร เราก็เตรียมตัวรับได้เลย รอรับได้เลย ไม่เคยบิดพลิ้ว สัญญาคือสัญญานะครับ <coughs> นี่แหละ วิถีชีวิตคนบ้านๆ เนาะครับเนาะ จก จกจังใดก็ดึงออกมาแบบนี้นะครับ ดึงออกมามันก็จะเป็นที่เทเลยนะครับ เป็นที่เทเราก็ได้เท่านี้ ปลาดุก ปลาเข็ง ปลาข่อ ปลาเข็ง แล้วก็ปูนะครับ นี่หลังแรกถูกแต่ปู หลังแรกถูกแต่ปู หลังสองได้แค่นี้ก็โอเคอยู่นะ ก็ขอบคุณนะครับ ได้ขอบคุณที่รับชมครับผม โอเคครับ เทก่อน เทก่อน